พิมพ์ เธอทำได้ด้วยเหรอ
ทำได้ดิง่ายจะตายเนี่ย
ฮะ ยากขนาดนี้ยังทำได้อีกเหรอ
ฉันอะอ่านบทนี้มาพอดีเป๊ะเลยฉันว่ามันไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญแล้วแหละอิง
มันยังไงอะ
หรือว่า ยอง ต้องเป็นเพราะยองแน่ๆเลยเฮ้ยสาธุยองสาธุยอง
เออ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะ
อะไรเนี่ย สวัสดีครับคุณครู
ขอบคุณครับ
นี่เดี๋ยวเถอะครูมานี่จะเล่นกันอีกนี่ฟังเลยฟังซิแล้วยังจะเล่นต่อได้ไหมพรุ่งนี้นะสอบวิทยาศาสตร์นะคะ
ฮะ
อ้าวหาอะไรอ่ะเจอไหม
โอ้ยครู
โอ้สอบอีกแล้ว
แล้วสอบบทไหนอะคะ
โอ้ครูเมื่อวานก็สอบไปแล้วนะ
ทำไมครูไม่บอกล่วงหน้าให้มันเร็วกว่านี้คะ
นี่ล่วงหน้าแล้วไม่สอบแบบเซอร์ไพรส์ก็บุญถมไปแล้วนะ
แล้วสอบบทไหนคะครู
ค่ะ
นี่เธอเรียนกี่บทก็อ่านมาทั้งหมดนั่นแหละเพราะว่าถ้าครูบอกว่าสอบเฉพาะตรงนี้ตรงนี้เธอก็จะเลือกอ่านแล้วความรู้ที่ได้เรียนมาเธอก็จะไม่ทบทวนวันนี้รีบกลับบ้านไปปุ๊บทบทวนเลยครูว่า
โอ้ครู
โอ้
ทัน
มาดี
ยครู
ต่อยกันดีกว่า
ไม่ ต้องเล่นเกมดิเนี่ยมัวแต่เล่นกันอะไรก็ไม่รู้
เออ เออเออเออ เออ
เธอนะ
โอ้ยจิบขาเออ
เฮ้ย อิง
ฮะ
นี่เธอทำอะไรเนี่ย
เออ
ก็อ่านหนังสือไง
โอ้โห
โอ้
ที่เธอบ้าจี้ตามครูอ่ะอิงเนี่ยดูที่เราเรียนมาทั้งปีนะตั้งเยอะตั้งแยะจะไปอ่านหมดได้ยังไง
เออ
จริงต่อให้เธออ่านทั้งวันทั้งคืนเนี่ยก็อ่านไม่หมดหรอก
เออ เออ
โอ้นี่ก็อ่านแบบนี้ไงเนี่ย
เยอะขนาดนี้
แล้วเธอเข้าใจปะ
โห
แล้วอ่านทำไมอ่ะโอ
โอ้
เสียเวลาเปล่าเนี่ยอิง
ก็ผ่านตา
เออ
เราไม่นั่งกันดีกว่า
ไปนั่งดีกว่า fail ก็ fail ไป
โอ้ ไม่อ่านหรอกสอบตกก็ตกไป
เออ
โอ้
ยอมพี่กลับบ้านมาแล้วนะ สวัสดีค่ะ เฮ้ยยอง มานี่หน่อยมานี่มานี่แล้วพรุ่งนี้อ่ะพี่มีสอบวิชาวิทยาศาสตร์อ่ะแล้วครูพี่อะโหดมากเลยรู้ไหมยองนี่ดูดิเล่มตั้งหนาแต่ไม่ยอมบอกอ่ะว่าสอบบทไหนหน้าไหนยองช่วยพี่ด้วยได้ไหมอ่ะ ยองช่วยพี่หน่อยนะช่วยพี่หน่อย ให้กำลังใจพี่หน่อยให้กำลังใจพี่หน่อย โอ้ยยองลูบหัวพี่เหรอ ยองให้กำลังใจพี่ใช่ไหม เอ้ย น่ารักที่สุดเลยกำลังใจดีแบบนี้สอบผ่านแน่นอนน่ายังนะ อ่านหนังสือต่อดีกว่า
เด็กๆข้อสอบมาแล้วจ้า เป็นยังไงอ่านมาครบทุกบทเลยใช่ไหมแล้วเดี๋ยวดูสิว่าครูจะออกตรงไหนบ้างอ่ะหยิบสมุดกับปากกาขึ้นมาเลยเดี๋ยวครูจะแจกข้อสอบแล้ว ทำหน้าเบื่อหน่ายอะไรเนี่ยอ้าวไป
ครูได้ขโมยปากกาผมไปหรือเปล่า
นี่เตรียมพร้อมสิจ้าเตรียมพร้อม
โห
อะไร
อ้าว
อะไรทำเป็นอย่างกับไม่รู้เรื่องอย่างนั้นน่ะเรียนมาแล้วทั้งนั้น
ผมครูนี่มันอะไรเนี่ยวิชาอะไรเนี่ย
วิชาวิทยาศาสตร์ไงล่ะคะจะถามทำไมก็สอบวิทยาศาสตร์จะวิชาอะไรล่ะ
โอ้ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เลย
ไม่รู้อะไรโอ้ตายแล้วก็ครูให้ไปอ่านเมื่อวานนี่ไงคะ
bye bye ครู
พิมพ์ เธอทำได้ด้วยเหรอ
ทำได้ดิง่ายจะตายเนี่ย
ฮะยากขนาดนี้ยังทำได้อีกเหรอ
ฉันทำได้นี่ฉันอ่านมาน่ะเนี่ย
อย่าบอกนะว่า เธออ่านทั้งเล่มเลยอะ
ฉันไม่ได้อ่านทั้งเล่มหรอก ฉันอะอ่านบทนี้มาพอดีเป๊ะเลยฉันว่ามันไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญแล้วแหละอิง
มันยังไงอะ
หรือว่า ยอง ต้องเป็นเพราะยองแน่ๆเลย เฮ้ยสาธุยองสาธุยอง ขอบคุณมากเลยนะที่ทำให้พี่
นี่อะไรนี่
สอบได้
ทุจริตในการสอบหรือเปล่าฮะคุยรายการ
เปล่าค่ะ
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 อิงยังไม่เขียนอะไรเลยยังไม่เขียนอะไรเลยจะทำได้ไหม
เดี๋ยวหนูใช้วิชาเดาเอาค่ะครู
โอ้โหแล้วเด็กผู้ชายข้างหลังดีให้คะแนนง่ายข้างหลังศูนย์ไปเลยทุกคนง่ายดี หลังจากที่สอบไปนะคะคะแนนออกแล้วครับกับสแน็ค เพิ่งเริ่มคาบครูอ้าปากก็ง่วงเหงาหาวนอนนี่เพิ่งตื่นใช่ไหมและนั่นก็หาวใหญ่โอ้ยครูไม่อยากจะพูดกับพวกเธอละ ให้คะแนนง่ายมากเลย0 0
เย้ ได้เต็มแล้วเพื่อน
เพื่อนจะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า อิงเธอมีความพยายามมากนะสำหรับเธอครูเห็นเธอทำครบทุกข้อเลยมีความพยายามในการเดามากเลยเห็นหลับตาจิ้มหลับตาจิ้มแต่ว่าเธอเป็นคนที่ไม่มีโชคนะเธอเดาผิดทุกข้อเลยจ้ะเธอได้ศูนย์เหมือนกันจ้ะ
เย้ ไม่เป็นไรนะอิง
ส่วนพริมเป็นความภูมิใจเดียวของครูในห้องนี้เธอสอบได้เต็ม ตบมือให้
<laughs>
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
พิมพ์ทำยังไงอะ
โอ้โหเก่งเกินไป
โอ้ยแค่อ่านทบทวนแค่นั้นแหละ
โอ
โอ้โห
้ ยเมื่อวานแกยังบอกว่ายังไม่อยากอ่านเลย
โอ้โหอ่านทั้งวันทั้งคืนก็ไม่หมดอ่ะ
เออ เออมีเคล็ดลับอะไรอะบอกหน่อยดิ
เออ
ไม่มีก็ตั้งใจเรียนเฉยๆฉันเก่ง
เฮ้ย
โอ้มัน
ไง
หรือว่า พิมพ์จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร
ก็เมื่อวานฉันเห็นพิมพ์ไหว้ไหว้ไหว้พูดว่าอะไรอะไรหลวงพ่อยองยองอะไรไม่รู้แล้วก็ไหว้อะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหม่เหรอ
อะไรอะไรยองยอง
ไม่รู้อ่ะเขาทำไมหลวงพ่อยองที่ไหนอ่ะ
เออ
บอกฉันบ้างดิเฮ้ยพิมพ์บอกฉันหน่อยสิหลวงพ่ออะไรอ่ะหลวงพ่ออะไรนะยองยองใช่ไหม
พิมพ์บอกกันมั่งดิอย่าขี้งกโอ้โหอยากได้เต็มมั่งอ่ะ
พิมพ์บอกเลยนะเพื่อนรักเพื่อนสุดยอดเพื่อนสุดเก่งเพื่อนสุดฉลาด
พี่บอกหน่อยนะพี่บอกหน่อย
หยุด บอกก็ได้โอ้ยไม่ใช่หลวงพ่ออะไรนั่นแหละไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรด้วยโอ้ยยองอ่ะ คือหมาของฉันเอง
ฮะ
หมา
แต่ฉันว่าหมาตัวเนี้ยมันเป็นหมานำโชค
โชค
ก็เมื่อวานใช่ไหม ฉันอะนั่งอ่านหนังสืออยู่ก็รู้สึกว่าไม่เข้าหัวเลยทันใดนั้นหมาฉันอะก็เอามือมันลูบหัวฉัน หลังจากนั้นน่ะฉันก็รู้สึกว่าอ่านเข้าใจแล้วก็สอบได้เต็มเลยนี่ไง
อ่านทั้งหมดแล้วนะ
ไม่ หมาฉันน่ะมันเอามือไปจิ้มเลือกหน้าให้ว่าต้องอ่านหน้าไหนซึ่งหน้านั้นมันออกในข้อสอบ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ พิมพ์พรุ่งนี้เอาหมายองมาได้ปะ
เอามาทำไมอ่ะ
ก็เอามาลูบหัวไง
เออใช่ใช่ใช่
เข้าหัวบ้างอะไรอย่างงี้สอบได้เต็ม
นี่
เออใช่ใช่ใช่อย่าเก็บไว้คนเดียวสิมาแบ่งพวกฉันบ้างนะ
หยุดหยุดหยุด เดี๋ยวพรุ่งนี้พามา
เย้
อีกนิดเดียวไม่พามาแล้วเดี๋ยวเหอะ
stop เลย
stop เลย
ทุกคนเลย เฮ้ย
วันนี้ พิมพ์จะพาท่านยองมาไหมเนี่ย
นั่นดิ
ท่านยอง
อรุณสวัสดิ์เพื่อนๆฉันพาหมามาให้ลูบหัวแล้วเนี่ยให้ลูบหัวใครก่อนดี
เฮ้ยโอ้โห
ฉันว่าแสดงก่อนเลย
เฮ้ยไม่เอาเอาขับดีกว่า
นะครับเริ่มก่อนเลยออกไป มา
ครับฉันว่านะในสวดมนต์ด้วยดีกว่า
หรอ ต้องพูดอะไรอ่ะ
นายก็ตั้งนะโมสามจบไป
โอเคนะโมสามจบจบ
ไม่ใช่ ห้องนะโมสามรอบอ่ะ
อ๋อ
สามรอบ
หนึ่งสองสาม
นะโมนะโมนะโม
นี่เป็นคนไทยจริงปะเนี่ย
ไม่จริง
เอางี้นะคะนายพูดตามฉัน
อ่าฮะโอเค
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
โอ้ยยองอยากกัด
โอ้ยยองอยากกัดโอ้ย
โอ้ยไม่ใช่
โอ้ยไม่ใช่
เอ้ย
โอ้ย
นายไม่ต้องท่องเลยดีกว่าให้ยองลูบหัวเลยมา อ่ะยังไม่ต้องกลัวนี่อ่ะโอมเพียงขอให้สอบได้เต็ม นี่
เฮ้ย
เป็นไง
รู้สึกว่าฉลาดขึ้นแบบ IQ แบบ1 ล้านแล้วว่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ลองไป
ลองว่าง
มาพนมมือพนมมือพนมมือ โอมเพียงขอให้สอบได้เต็มนี่
เป็นไง
เป็นไง
โอ้ย IQ พันล้าน
อุ้ยฉันอยากลองบ้างอ่ะ
อ่ะมาดิมาดิมาดิมา โอมเพียงขอให้สอบได้
ขอให้สอบ
ขอให้สอบได้เต็ม
ฉันรู้สึกว่า100 ล้านเลยอะไอคิว
เป็นไง ยังแกนี่ศักดิ์สิทธิ์จริง
ศักดิ์สิทธิ์เกินไปหมาอะไรเนี่ย
เด็กๆจ๋านี่ สอบอีกแล้วนะ วันนี้
เอ๊ะ
เดี๋ยวทำไมวันนี้ทุกคนมาแปลกมีความดีใจกระตือรือร้นอยากจะสอบแสดงว่าทุกคนน่ะเตรียมตัวอ่านหนังสือมาพร้อมแล้วใช่ไหมครูดีใจจังเลย อ่ะสมุดปากกาขึ้นมาสิเอ้าอะไรเร็วๆทำ
พิมพ์ข้อสอบครั้งเนี้ยเราทำได้แน่เลยมันง่ายแน่ๆ
แน่อยู่แล้ว
เฮ้ย
เอ๊ะ
พิมพ์
ฮะ
ทำไมข้อสอบมันยากจังอะ
นั่นดิรู้สึกเหมือนจะทำไม่ได้เลยอ่ะ
อุ้ยเราทำยังไงเนี่ยทีเนี้ย
โอ้โหครับอะไรอ่ะ รู้เรื่องปะเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โหนี่ก็ให้ท่านยองลูบหัวแล้วนะทำไม ไม่เข้าใจอะไรเลยอ่ะ
มันแบบไม่เข้าใจอะไรเลยแบบไม่อะไรเข้าสมองอะ
เออทำไมมันยากจังอ่ะ
นี่เดี๋ยวนะครูให้ทำข้อสอบเธอมันยกมือไหว้อะไรท่วมหัวไหว้พระไหว้เจ้าเลยแล้วพูดเลยท่านยองท่านยองฮะพระวัดไหนเหรอฮะ
ก็ท่านยองก็คือหมาพิมพ์ไงครู
ใช่ค่ะ
เออ
พิมพ์เขาบอกว่าแบบถ้าเอาหมาเขามาลูบหัวเนี่ยแล้วจะสอบได้คะแนนดีเรียนรู้เรื่อง
โอ้ย
เออ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
คือ
ฮะ
ครูก็พอพิมพ์นั่นแหละค่ะอะไร
ใช่ครับก็เพราะพิมพ์อ่ะพิมพ์เอาหมามาโอ้โห
เราบอกว่าจะทำได้ไม่เห็นทำได้เลยค่ะ
ใช่ไม่เห็นทำได้เลยครับโอ้โห
เออ
อันนี้หลอกลวงกันนะคะแบบเนี้ย
ไม่รู้เรื่องสักอย่างเลยอ่ะ จริงเลย
เดี๋ยว พิมพ์อะไรไหนทำไมเธอไปหลอกเพื่อนแบบนั้นน่ะ
หนูไม่ได้หลอกนะคะครูก็คราวที่แล้วที่หนูสอบวิทยาศาสตร์ได้เต็มอะค่ะก็เป็นเพราะว่ายองอะเอามือมาลูบหัวหนู
ตายแล้วพิมพ์หมาลูบหัวแล้วมันจะสอบได้ได้ยังไง อ๋อครูรู้แล้วแหละคราวที่แล้วที่เธอสอบได้อะเพราะว่าเธอเล่นกับหมาหยองนี่เป็นหมาเธอใช่ไหมเล่นกับหมาผ่อนคลายหรือเปล่า
ก็ใช่นะคะครูทำไมเหรอคะ
นี่ครูรู้แล้วก็พริมอะนะอาจจะอ่านหนังสือเครียดอ่านยังไงก็ไม่เข้าหัวแต่พอได้ไปเล่นกับหมาใช่ไหมผ่อนคลายหมาน่ารักร่าเริงจิตใจก็ผ่อนคลายปลอดโปร่งแล้วพอกลับมาอ่านหนังสืออีกทีคราวเนี้ยอ่านอะไรก็เข้าหัวก็จำได้พอมาทำข้อสอบก็ทำได้มันไม่เกี่ยวกับว่าหมามาแปะหัวลูบหัวแล้วเราจะทำได้ อย่าบอกนะว่าพวกเธอไหว้หมากันด้วยเนี่ย
วายค่ะ
ไม่ครับท่องน้ำโมด้วยครับ
โอ้ยเด็กๆนี่เราเรียนวิชาอะไรกันคะ
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์เข้าใจไหมนี่เราเรียนวิทยาศาสตร์ทั้งทีก็ใช้หลักวิทยาศาสตร์หลักความเป็นจริงคิดนิดนึงเจ้าหมาเนี่ยมันจะมาช่วยอะไรเราได้นอกจากมันมาช่วยทำให้จิตใจเราผ่อนคลายร่าเริงมีความสุขอ่านอะไรเรียนอะไรก็รู้เรื่องอ่ะบ้านเธอไม่มีหมาเธอก็มีแมวไหมเธอมีแมวหรือมีสัตว์เลี้ยงอื่นๆหรือมีอย่างอื่นที่มันผ่อนคลายเธอก็มาอ่านหนังสือแล้วเธอก็จิตใจปลอดโปร่งเองเธอไม่จำเป็นต้องแบบเอาหมามาแปะหัวอะไรอย่างนี้ คือหมานี่ยังไม่รู้วิทยาศาสตร์เลยแล้วก็มันจะมาช่วยอะไรเธอได้ฮะโอ้ยเนี่ยคิดนิดนึงเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจครับ
ค่ะ พิมพ์เป็นเพราะเธอคนเดียวเลยเนี่ย
ไม่ได้
ฉันไปไหว้หมา
สวัสดีค่ะ